ตลาดพิซซ่าในประเทศไทยมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่หลายคนคิด ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับตลาดพิซซ่าที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เลยก็ได้ครับ สวัสดีครับผมโจ้นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับนักธุรกิจในประเทศไทยมาเกิน สิบ ปีแล้วครับซึ่งตลาดร้านพิซซ่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตลาดที่ปราบเซียนมากๆที่หลายคนยังไม่รู้ครับเพราะอย่างถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าร้านพิซซ่าส่วนใหญ่ลูกค้าแทบจะไม่มีเลยนะครับหลักๆแล้วแบรนด์ที่ยังไปได้ในประเทศเราก็จะมีแค่ The Pizza Company เท่านั้นแหละครับซึ่งที่ผมกล้าพูดแบบนี้ผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับเพราะถ้าเราไปดูข้อมูลทางสถิติแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่า The Pizza Company เขาครองตลาดในประเทศไทยเราอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งขนาด The Pizza Company เขาครองตลาดเยอะขนาดนี้เนี่ยลูกค้าเขาก็ยังไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นเท่าที่ควรนะครับเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถึงแม้ตลาดพิซซ่ามันจะอยู่ในประเทศไทยเรามายาวนานมากแล้วเนี่ยมูลค่าตลาดของมันก็จะอยู่ที่ราวๆ หมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้นเองครับซึ่งถ้าเราดูจากตัวเลขเร็วๆเนี่ยเราก็อาจจะมองนะครับว่ามันไม่ได้ต่ำขนาดนั้นแต่ในความเป็นจริงถ้าเราไปเทียบกับตลาดที่เกิดใหม่อย่างตลาดหมาล่าเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามูลค่าเขาเกิน สองหมื่น กว่าล้านไปแล้วนะครับและอีกหนึ่งคำถามที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือว่าร้านพิซซ่าพวกนี้เขาอยู่ได้ยังไงถ้าการแข่งขันมันเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าให้ตอบเร็วๆเลยเนี่ยหลายๆร้านที่แข่งขันกันอยู่ในตลาดถ้าจะสามารถอยู่รอดได้เขาต้องอย่าไปแข่งโดยตรงกับ The Pizza Company ครับเขาอาจจะตั้งตัวเองเป็นร้านอาหารตะวันตกแล้วมีพิซซ่าขายด้วยอันนี้ยังพอเป็นไปได้นะครับเพราะเรื่องของตัวพิซซ่าเองเนี่ยสัดส่วนกำไรมันสูงมากอยู่แล้วเพราะส่วนผสมพื้นฐานมันจะมีแค่แป้งมอสซาเรลล่าชีสและซอสมะเขือเทศเท่านั้นเองครับส่วนท็อปปิ้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรแต่ส่วนมากถ้าเราซื้อมาแล้วมันใช้ได้กับหลายถาดครับอย่างถ้าเป็นมอสซาเรลล่าชีสที่เป็นต้นทุนหลักเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นพิซซ่า สิบสอง นิ้วเราจะใช้กันอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยกรัมนะครับซึ่งต้นทุนถ้าเราไปดูในตลาดเนี่ยของ Aero ชีสแบบนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อ ห้าร้อย กรัมซึ่งถ้าเรามาคำนวณแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าพิซซ่า สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ถาดเราจะมีต้นทุนของชีสอยู่ที่ราวๆ สี่สิบสี่ บาทครับส่วนถ้าเป็นต้นทุนอื่นๆอย่างแป้งยีสต์และซอสมะเขือเทศอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับซึ่งถ้าเราไปดูราคาขายในตลาดเราจะเห็นนะครับว่า The Pizza Company เขาขายพิซซ่าไซส์ สิบสอง นิ้วแบบนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทในตอนที่มีโปรโมชั่นนะครับถ้ามาบวกลบคูณหารกันแล้วโดยทั่วไปพิซซ่าจะมีสัดส่วนกำไรที่สูงมากครับแต่ในสภาวะการแข่งขันที่ไม่มีสมดุลขนาดนี้คู่แข่งของ The Pizza Company เขาอยู่ยากมากนะครับเพราะขนาดเจ้าใหญ่กันเองอย่าง Pizza Hut เนี่ยเขายังสามารถทำกำไรได้ลำบากหลายๆปีเนี่ยเขาก็ต้องแบกรับสภาวะการขาดทุนอย่างหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดถึงแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยที่อยากจะขยายสาขา มันไม่ได้ง่ายเลยครับ เพราะถ้าใครไปชนกับ The Pizza Company ตรงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะต้องเจ๊งกันออกไปครับ และอีกหนึ่งในสิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือว่าทำไมตลาดพิซซ่ามันอยู่คู่ประเทศไทยมาตั้งนานแล้วเนี่ยการขยายตัวมันถึงไปได้แค่นี้ ทั้งๆที่หมาล่ามาแค่ไม่กี่ปีเขาก็โตข้ามหัวไปแล้วนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็พยายามโปรโมทให้คนไทยกินพิซซ่ามากยิ่งขึ้น อย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่อินกับพิซซ่าขนาดนั้นอยู่ดี ซึ่งเหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม ปัจจัยหลักๆนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือการตัดสินใจกินพิซซ่าของคนไทยครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพิซซ่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลือกแรกของอาหารที่คนไทยจะเลือกกินนะครับ แต่บางคนก็อาจจะแย้งขึ้นมาแหละครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมกินพิซซ่าบ่อยมากเลยนะ คนรอบข้างผมก็กินเหมือนกัน จะบอกว่าไม่เป็นตัวเลือกแรกได้ยังไง ซึ่งผมอยากจะเข้าใจนะครับว่าในการตลาดของพิซซ่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ชอบกินเป็นประจำมันก็มีอยู่แล้ว แต่สัดส่วนมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ เพราะที่ผมกล้าพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าถ้าสัดส่วนมันเยอะจริงๆ มูลค่าตลาดของพิซซ่ามันไม่ได้อยู่แค่หมื่นกว่าล้านหรอกครับ เพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตลาดร้านอาหารในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท ดังนั้นถ้าเรามาคิดในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยพิซซ่ามันอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของตลาดร้านอาหารไทยทั้งหมดครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนไทยที่เลือกกินพิซซ่าเป็นประจำมันเป็นสัดส่วนที่น้อยจริงๆครับ แล้วอย่างที่สองเลยก็คือเรื่องของวัฒนธรรมในการกินพิซซ่า เพราะหลักๆแล้วเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพิซซ่ามันไม่ใช่อาหารที่คนมักจะกินคนเดียว ถึงแม้ The Pizza Company เขาจะพยายามทำพิซซ่าให้มันเล็กลงทำให้มันเหมาะกับคนที่มาทานคนเดียวมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลมากขนาดนั้นอยู่ดีนะครับ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูตามสาขาของเขาได้นะครับว่าส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าของเขาเป็นคนประเภทไหน เราจะเห็นแล้วครับว่าส่วนน้อยมากๆที่เขาจะมากินคนเดียว แล้วเรื่องของวัฒนธรรมการกินแบบ sharing ของพิซซ่าเนี่ยมันทำให้การขายเป็นเรื่องหินเลยนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนไทยเนี่ยถ้าเราชวนเขาไปกินพิซซ่ามันไม่ได้ง่ายกับการที่เราชวนเขาไปกินอาหารไทยญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรต่างๆนานาที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของวัฒนธรรมในการกินพิซซ่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในอุปสรรคหลักเลยก็ว่าได้นะครับ และปัจจัยที่สามเลยก็คือเรื่องของการแข่งขันในตลาดของกินบ้านเราครับ เพราะถ้าใครเคยไปใช้เวลาอยู่ต่างประเทศสักแป๊บแล้วกลับมาประเทศไทยเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าบ้านเราเป็นประเทศที่มีอาหารที่หลากหลายมาก นอกจากจะหลากหลายเรื่องของประเภทแล้วเนี่ยเรายังจะหลากหลายเรื่องของรสชาติด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานของคนไทยแล้วเนี่ยเราจะมีตัวเลือกในหัวเยอะมากนะครับว่าในแต่ละวันเราจะสามารถกินอะไรได้บ้าง ซึ่งถ้าให้พูดกันตามตรงแล้วเนี่ยพิซซ่า มันไม่ได้เป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดมากนักถ้าเทียบกับตัวเลือกอื่นๆในตลาดครับเพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคนไทยโดยพื้นฐานเนี่ยเรามักจะชอบกินอะไรที่มีหลายรสชาติในจานเดียวเพราะหลายคนไปกินอาหารตะวันตกเขาก็จะต้องเติมซอสอะไรต่างๆนานาเข้าไปเพื่อจะเพิ่มรสชาตินั่นแหละครับคือจริตของการกินอาหารของคนไทยมันเลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไม The Pizza Company เขาถึงต้องทำหน้าพิซซ่ามาแบบนี้เพราะถ้าพิซซ่าไม่ได้มีรสชาติอะไรเยอะมากคนไทยจะไม่สามารถกินได้บ่อยๆครับซึ่งปัจจัยทั้งสามอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันทำให้ตลาดพิซซ่าโดยรวมในประเทศเรามันยังไม่สามารถโตได้มากเท่าที่ควรครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าด้วยความที่ตลาดเราไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบของแบรนด์ใหญ่อย่าง The Pizza Company ที่เขาครองตลาดอยู่ครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าด้วยความที่ตลาดเรามันเล็กขนาดนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์ในต่างประเทศเขามองว่าบ้านเราเป็นเค้กก้อนเล็กเกินไปที่เขาอยากจะกระโดดเข้ามาแย่งอย่างจริงจังเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในบ้านเรามีแบรนด์พิซซ่าแค่แบรนด์เดียวนั่นก็คือ Pizza Hut ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเครือไมเนอร์เขาก็ดูแลอยู่นะครับแต่ด้วยความที่เขามีข้อพิพาททางสัญญากับบริษัทแม่ของ Pizza Hut เขาถึงต้องแยกแบรนด์ออกมาเป็น The Pizza Company ซึ่งทุกวันนี้เวลาล่วงเลยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วในบ้านเราหลักๆก็ยังมีแค่สองแบรนด์นี้นะครับและถ้าจะถามว่าตลาดพิซซ่าที่มันยังไม่โตสักทีเนี่ยในอนาคตมันยังจะเป็นไปได้อยู่ไหมมันจะได้แค่นี้จริงๆเหรอซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าจากปัจจัยพื้นฐานปัจจุบันเนี่ยผมยังมองไม่เห็นอนาคตว่าตลาดพิซซ่ามันจะโตไปได้มากกว่านี้เยอะได้ยังไงเพราะถ้าเราไปดูในภาพรวมระยะยาวแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าพิซซ่ามันเป็นอาหารที่ขัดกับเทรนด์ของโลกนั่นก็คือเทรนด์การรักษาสุขภาพครับเพราะคนเราโดยทั่วไปจะมองว่าพิซซ่าเป็นอาหารขยะหรือ junk food ที่มันไม่ดีต่อสุขภาพมากๆครับซึ่งในความเป็นจริงผมมั่นใจเลยครับว่าพิซซ่ามันสามารถทำให้ดีต่อสุขภาพได้แต่เรื่องของทัศนคติและมุมมองที่คนมีต่อพิซซ่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนได้ยากมากๆครับเพราะคนไทยมองว่าพิซซ่าเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพกินได้แค่นานๆทีเท่านั้นครับดังนั้นผมเลยมองว่าปัจจัยที่จะทำให้พิซซ่าขยายต่อไปในอนาคตได้มันไม่ได้มีมากนะแต่ถ้าจะให้ถามว่าอาหาร junk food พวกนี้มันจะหายไปเลยไหมเนี่ยผมมองว่ามันคงจะไม่หายไปไหนแต่สัดส่วนของคนที่กินอย่างเป็นประจำผมมองว่ามันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีปัจจัยไหนที่จะมาเอื้อต่อการขยายตัวอีกครั้งของตลาดพิซซ่าในประเทศไทยครับและถ้าถามในมุมมองของผมเองว่าผมมองยังไงกับตลาดพิซซ่าในบ้านเราผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นตลาดที่ไร้ความสมดุลทางการแข่งขันมากๆพวกเรามีตัวเลือกแค่ไม่กี่แบรนด์ยิ่งถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ The Pizza Company และ Pizza Hut เผลอๆบางอำเภอมีแค่แบรนด์เดียวด้วยซ้ำนะครับแต่ผมก็เข้าใจแหละครับว่าด้วยปัจจัยข้อจำกัดอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันยังไม่ทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นมาได้แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมมองว่าการแข่งขันที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในโลกธุรกิจอยู่แล้วครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือลูกค้าอย่างพวกเราครับ